ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา พบกับรายการ NVM Rampage Channel นะครับ โห มา วันนี้เราก็จะมา เล่นกับเกม Surgeon Simulator นะครับ
เล่นกับเกม
ก็คือวันนี้เป็นเกมผ่าตัดนะครับ มันเป็นเกมผ่าตัดแบบเล่นยากเหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบเราใช้แค่มือเดียวในการผ่าตัดนะครับ อีกมือหนึ่งไม่รู้แม่งหายไปไหน แล้วยิ่งเป็นมือซ้ายซะด้วยนะ แล้วก็ เรามาเริ่มผ่าตัดกันเลยดีกว่า นี่จะเป็นขั้นวิธีสอนนะ การใช้นิ้วอะไรพวกนี้เอ้ย โทรศัพท์ดัง เอาละผมจะรับโทรศัพท์ไงวะ โทรศัพท์ เอานิ้ว อ๋อ โทรศัพท์ โทรศัพท์แล้ว มา เริ่มมา ภารกิจแรกนะครับ ก็คือ คนไข้เราชื่อว่าคุณบ๊อบนะฮะ เป้าหมายคือเปลี่ยนหัวใจให้กับคุณบ๊อบนะครับ แต่ว่าภารกิจผมเคยทำเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มัน fail incomplete ไปเลย ก็เลยจะมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภารกิจอื่นเลยมันทำไม่ได้เลย มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราจะมาทักทายคุณบ๊อบกันก่อนนะครับ คุณบ๊อบ วันนี้ผมจะมา ช่วยคุณเองนะฮะ เลือดของคุณบ๊อบมีอยู่ 5,600 นะครับ บัตรเลเวลนั่นเอง โอ้ยแหลก ตอนนี้หัวใจก็เต้นอยู่ที่ 90 99 โอ้โห แม่งโหด เอา 95 แล้ววะ 99 ดีดี ตอนนี้ โอ้ เขาใส่นาฬิกาผ่าตัดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้หรือเปล่า เวลาอยู่ที่ 1 ทุ่ม 50 นะตอนนี้ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดผ้านี้ออกก่อนนะครับ ไป อันนี้ก็ไป เหมือนคนเมาผ่าตัดเลยนะฮะเกมนี้ เปลี่ยนหัวใจนะครับ ตอนนี้หัวใจของคุณบ๊อบเขากำลังเต้นอยู่นั่นนะครับ การที่เราจะเอาหัวใจออกมาได้เราก็ต้องเอานี้ออกไปก่อนนะครับ อี ยากอย่างวะ ยาก โอ้ย โอ้ย นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาตก ใส่คืนได้ไหมเนี่ย เว้ย คุณบ๊อบ ผมขอโชว์นิ้ว เอาผิด ผิดนิ้ว ผิด ผิด ชุบ เอาผิดกำ นี่นิ้วชี้กดตรงไหนเนี่ย ลืม อ๋อ คุณบ๊อบ มา ผ่าตัดกัน เราต้องใช้ค้อนนะครับในการ เอากระดูกซี่โครงออกนะครับนะหยิบค้อน ตอก ตอก ตอกไงวะ อุ้ยหัวใจลดโอ้เลือดลดเลือดลดอ๋อ เริ่มอะไรมันจะออกเริ่มแตกแล้วครับ มันตอกยากมากนะครับแบบนี้นี่ เออ เออ อืม อืม โอ้ยเอาหมดเอาไป เอามันออกไปเอามันออกไป เอามันออกไปเอาหลุดมือโอ้ยโอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงอย่า เอ้ยอย่าเป็นอุปกรณ์เดียวที่เราสามารถใช้งานได้ตอนนี้ นะครับเราจะต้องหยิบว้า ไปซะแล้ว เราจะมีอุปกรณ์อะไรที่พอจะตัดได้ไหมเนี่ย เรามีไอ้นี่อยู่นะครับ เขาเรียกว่าสว่านนั่นเองนะครับโอ้โหแค่แตะปุ๊บก็เปิดใช้งานทันที เอาละหยิบถุงมือก็ไม่ใส่นะครับผ่าตัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เจาะมันนี่โอ้โหใช้งานดีกว่าค้อนเมื่อกี้ครับแต่หัวใจแม่งลดปื๊ดเลยโอ้โห 4,000 3,000 โอ้จะโอ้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  โอ้นี่หัวใจเขาเต้นอยู่ตรงนั้นเองเอาละแค่นี้เดียวเป้าหมายเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เอ้ยเอากระดูกออกไปให้หมด เจาะมัน กระดูกออก คุณบ๊อบอย่าเพิ่งตายนะผมจะต้องช่วยคุณให้ได้โอ้ยโอ้ยวางก่อนพอเขาตาย เฮ้ยทำไมเลือดลดลงเรื่อยๆวะเฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดลดทำไมเลือดลดอะไร เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่ทำไมเลือดลดลงเรื่อยๆได้ไงเนี่ย จะหยุดเลือดเขายังไงดี จะหยุดเลือดเขายังไงดีจะหยุดเลือดเขายังไงดีเอาละครับตอนนี้เราเจอยาเขาเรียกว่ายาคูนั่นเองฮะเราต้องฉีดยาคูเข้าไปในร่างกายเขาก่อนเอ้ยหยิบไม่ได้เอ้ยแก้วไม่ขวางออกไป หยิบยาคูเอ้ยเจ้ายาคูหยิบยังไงยาคูหยิบไม่ได้ เฮ้ยคุณบ๊อบจะตายแล้ว อย่าเพิ่งตายคุณบ๊อบเอ้ย ไม่หยิบไม่ได้เอ้ย คุณบ๊อบอย่าเพิ่งตายนะโอ้ยมือขยับยากไอ้สัตว์ บ๊อบคุณจะต้องมีชีวิตอยู่ ไม่ เอ้ยกรรไกรก็น่าจะห้ามเลือดได้ไปกัน เอ้ยเลยกำหลุดมืออีกแล้ว เอ้ยกรรไกร คุณบ๊อบไม่ ผมจะหยุดเลือดคุณบ๊อบยังไงดี อันนี้ไม่ก็หยิบไม่ขึ้นดิ บ๊อบอย่าเพิ่งตายนะโอ้ยไม่ได้บ๊อบไอ้เหี้ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ไป งั้น ดีก็ ช่วยไม่ได้แล้วนะครับคุณบ๊อบหัวใจคุณเต้นอยู่ที่19เองนะฮะตอนนี้ เราจะเป็นก็ต้องฆ่าคุณจริงๆแล้วล่ะครับ หยิบไม่ได้ นี่มันอะไรวะ ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับนะฮะ ว่าคุณตาย จะบอกว่าผมผ่าตัดสำเร็จก็ได้ แต่ว่าคุณหนีเอ้ยอุ้ยหัวใจ โอ้โห มีหัวใจอยู่ในนี้ด้วย หมับ หัวใจเข้าไป เอ้ย เอาหัวใจเข้ามาใส่ให้คุณบ๊อบแล้วนะครับ แล้วเราก็บายบายคุณบ๊อบกันเลยแล้วกัน คุณแม่งเป็นคนที่โชคร้ายมากนะครับ อุ้ย เขายังมีเลือดอยู่ตั้งเยอะแน่ เรายังไม่ควรฆ่าเขานะ โอ้โห อยากลองเล่นอันนี้ดู เออ เฮ้ย หัวใจเหรอ หัวใจใหม่ หัวใจใหม่ อ้าว ขาแม่งเลย ขาไม่ได้ นี่นะ คุณบ๊อบเมื่อไหร่คุณจะตายเนี่ย บอกเขาใกล้ตายแล้ว เขาเหลือเลือดอยู่แค่100เดียวเองอะ เล่นกี่ทีแม่งก็เฟล แม่งเล่นยาก โอ้ย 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 คุณบ๊อบ คุณบ๊อบ ลาก่อน คุณบ๊อบ คุณจะเป็นคนที่ เรียบร้อย คุณบ๊อบเราก็ได้ตายไปนะครับ ภารกิจเราก็เฟลอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้เวลา 5 นาทีเอง ไม่น่าเชื่อเลย เราจะทำใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องไปพักก่อนนะครับ คุณบ๊อบเราก็ตายไปอีกทีนะครับ นี่รูปก็คือเราขยี้หัวใจเขานะฮะ ไม่น่าเชื่อ เสียดายจริงๆนะครับ คุณบ๊อบ เอาไว้โอกาสหน้าเรามารักษาช่วยกันใหม่นะฮะ โอ้โห นี่ยังสอนเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกมันจะเปลี่ยนแผ่นดิสได้นี่นะ เอ้ย กด เอ้ย นี่มันแผ่นอะไรเนี่ย มีอยู่2แผ่นเอง เอ้ย หยิบยังไงอ่ะ น่า มาแล้ว นี่โทรศัพท์ดังอีกแล้ว โอ้ย เอ้ย โอ้ย รายการโลก อ๋อ เฮ้ย น่ารำคาญโทรศัพท์เว้ย ไปไหนก็ไป ไป ออกไป ไป ไป อี พังนะครับ นี่มันยาอะไรเต็มเลยเนี่ย แต่ก่อนอื่น หลังจากที่ผมผ่าตัดเขาเสร็จแล้ว ผมต้องเซ็นลายเซ็นให้เขาด้วยนะครับ และนี่คือลายเซ็นของผม H R H H U T F นะครับ เราก็ ลาก่อนคุณบ๊อบ โอ้ยเขียนไม่ได้อะไรดีมากเลย นี่คือลายเซ็นของผมนั่นเองเว้ย บ๊ายบายนะครับคุณบ๊อบ โอกาสหน้าเราคงจะได้มาเจอกันใหม่อีกทีนะฮะ บ๊ายบาย